ครับก็ขอสวัสดีลูกๆชาวปปทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปของคุณ KruBally นะครับผมคลิปนี้จะมาสอนทุกคนนะครับให้ได้เตรียมแอปพลิเคชันโทรศัพท์สำหรับการเรียนออนไลน์นะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลย ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอปที่เราจะมาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนออนไลน์ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนะครับครูได้ทำการรวบรวมแอปพลิเคชันมาไว้ให้แล้วนะครับผมให้นักเรียนดูตามไอคอนนี้เลยนี่คือแอปหลักๆที่เราจะต้องมีในโทรศัพท์โปรดฟังซ้ำนี่คือแอปหลักที่เราจะต้องมีในโทรศัพท์นะครับผมซึ่งในบางวิชาอาจจะใช้แค่บางแอปในบางวิชาอาจจะใช้หลายแอปพลิเคชันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ครูได้ทำการแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมถ้านะครับแยกเป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้ให้แล้วถ้าดูเริ่มดูกันจาก กลุ่มแรกเลยนะครับแถวแรกเลย นี่นะครับแถวนี้จะเป็นตระกูลของแอป Google ที่มีความสำคัญและเราเคยใช้กันมาบ่อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นแอปตระกูลที่2ก็คือเป็นในส่วนของ ตระกูลของ Facebook นะครับซึ่งจะมาคู่กันนั่นก็คือแอป Facebook แล้วก็แอป Messenger นะครับผมในตัวนี้ครูบางท่านก็จะใช้แอป Messenger นะครับผมในการสร้างเป็นกลุ่มแชทในการส่งงานหรือการสั่งงานในห้องเรียนได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปแอปตัวที่3ที่ ฮิตมากๆเลยในการใช้เรียนออนไลน์หรือการสั่งงานออนไลน์ที่เราต้องมีก็คือ แอป LINE นั่นเองนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับและแอปสุดท้ายที่อาจจะมีครูบางท่านนะครับใช้งานนั่นก็คือแอป Zoom นะครับทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกลุ่มแอปกลุ่มหลักที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับผมที่จำเป็นมากที่สุดนั่นก็คือตัวนี้เลยบนสุดเลยนะครับผมกลุ่มของ Google นะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปดูกันตั้งแต่แอปแรกที่เราต้องมีเลยนะครับนั่นก็คือนี่เลยเจ้าตัว Google Classroom นะครับผมตัว Google Classroom นะครับผมนักเรียนจะต้องมีเพราะว่าตัว Google Classroom จะเป็นตัวที่ คุณครูจะเอางานไปฝากไว้นะครับผมซึ่งใน Google Classroom นะครับงานที่จะทำใน Google Classroom ก็ จะต้องมีแอปเพิ่มเติมนั่นก็คือ นี่เลย Google Doc หรือภาษาไทยก็คือ Google เอกสารนั่นเองเพราะว่าเวลาเราจะทำใบงานเราก็จะมีการแก้เอกสารมีการเขียนลงไปใน Google Docs หรือ Google เอกสารนะครับผมแอปต่อไปที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ Google Drive นะครับผม Google Drive ก็คือเหมือนกับ Flash Drive ลอยฟ้าที่เราจะเอางานไป โยนลงในตรงนี้ก่อนที่จะส่งอาจารย์นั่นเองเพื่อที่จะไม่ให้มันหนักโทรศัพท์เรานะครับ Google Drive สามารถบรรจุอะไรได้บ้าง สามารถโยนไฟล์วิดีโอลงไป โยนไฟล์เอกสารลงไป โยนไฟล์รูปลงไป โยนไฟล์เสียงลงไป ไฟล์ MP3 ลงไปนะครับ หรือเราจะถ่ายรูปงานที่เราจดในสมุดเป็นไฟล์ภาพแล้วก็โยนลงไปในนี้ก็ได้นะครับผมดีมากๆเลยนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยอีกคนนึงก็คือ Gmail นะครับผมซึ่งวันนี้ครูจะพานักเรียนเปลี่ยนชื่อ Gmail ของเราเพื่อให้สามารถใช้งานได้ในรายวิชาที่เป็นครูคนไทยและครูต่างชาตินะครับ แต่ก่อนที่จะไปฝึกการใช้ Gmail ฝึกการเปลี่ยนชื่อ Gmail เรามีหนึ่งนางเอกนะครับที่ สำคัญมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับ นี่ไงคนนี้เขาคือ Google Meet นะครับ Google Meet คือแอปเปิดกล้องวิดีโอกับคุณครูประจำวิชา ซึ่งแอปนี้จะทำให้เรียนได้เจอหน้าเพื่อน เจอหน้าครู แล้วก็คุณครูสามารถแชร์หน้ากระดานให้นักเรียนได้เรียนได้ด้วย เพราะฉะนั้นแอปนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับ ต้องมีนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวต่อไป เราทุกคนเด็กปปนะครับ เพื่อให้เกิดความง่ายและความสะดวกในการเช็คชื่อ เดี๋ยวจะสอนทุกคนเปลี่ยนอีเมลที่เป็น Gmail นะครับผมเปลี่ยนชื่อนะครับผมนี่นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปกันเลยครับ อันดับแรกเราก็คลิกเข้าไปที่แอป Gmail นะครับ ตึ้ง นี่นะครับ อย่างตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า Gmail ของครูนะครับ ผมจะเป็นรูปนี้นะครับ ทุกคนมองมาเห็นไหม ให้พวกเรามา คลิกที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับ คลิกเลย แล้วก็เลือกอีเมลอย่างของครูนะครับ จะมีเมลเยอะมาก แต่วันนี้ครูจะเลือกเปลี่ยนชื่อเมลนี้ นะครับ เมลนี้ของครูเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้ RUIM อะไรก็ไม่รู้ วันนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่อที่ถูกต้องนะครับผม โอเค แล้วก็สลับมาเป็นเมลนี้ โอเคนะครับครูเปิดมาแล้วตอนนี้อีเมลของครูเป็นเมลนี้แล้วนะ เมลของครูเป็นเมลนี้นะครับ เป็นเมลนี้เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะใช้ในการเรียนการสอนนะครับ โอเค เราคลิกไปที่คำว่าการจัดการ Account คลิกตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า manage your Google Account ของเราก็จะเป็นการจัดการบัญชี Google อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ โอเค เราคลิกเลย ปึ้ง พอคลิกมาแล้วมันก็จะมาในหน้านี้นะครับผมของนักเรียนก็จะเห็นหน้าแคบกว่านี้นิดนึง แต่ในนี้เป็นหน้าแท็บเล็ตเนาะ มันก็จะเห็นโตนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วพวกเราเลือกตัวเลือกที่2นะครับ ตัวนี้ ข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลส่วนบุคคลนี่แหละนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ตัวเลือกที่ 2 นะครับ ภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า personal info นะครับ นักเรียนเลือกเลย ตึงนี่พอเลือกแล้วนักเรียนก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เห็นไหม หน้านี้เราก็จะมาเจอคำว่า name name แปลว่าอะไรเอ่ย name แปลว่าชื่อถูกต้อง ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปเปลี่ยนชื่อเลยปึ๊บ ทีนี้สำหรับปีนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อที่ครูจะให้เราเปลี่ยนคือ 1 นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องของชื่อนะครับ ชื่อต้น ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องของนามสกุลนะครับผม ในช่องของชื่อต้นนะครับผม เราจะใส่เลขที่ Oh my gosh what happened เราจะใส่เลขที่บวกกับชื่อจริง ภาษาไทยนะจ๊ะ ส่วนตรงช่องนามสกุลให้เราใส่ชื่อของเรา แต่เป็นภาษาอังกฤษ โอเคง่ายไหมครับ เรามาลองกันเลย เราจะไม่มีนามสกุลนะ เราจะใส่เป็นชื่อจริงไทยแล้วก็ชื่อจริงอังกฤษนะครับ โอเค เราเปลี่ยนชื่อกันก่อนนะครับ คุณครูบอลลี่จะสมมุติว่าคุณครูบอลลี่เลขที่ 40 ครูบอลลี่ก็จะใส่เลข 40 แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ธีรพงศ์โอเค ส่วนข้างหลังก็จะใส่ชื่อเหมือนกันแต่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เป็นธีรพงศ์เลขที่ 40 ธีรพงศ์แล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วก็กด save ปึ้งโอเค ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย Your change might take a while to show everywhere โอเคนะครับ คำที่มันปรากฏด้านล่างนะครับ มันบอกว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผมอาจจะประมาณครึ่งวันหรือ 1 คืนหรือ 1 วันนะครับ กว่าที่ชื่อของเราเนี่ยจะไปโชว์ที่อื่นนะครับผมหรือมันจะเปลี่ยนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนแล้วเห็นไหมนะครับ คลิกกลับเข้ามาดูเปลี่ยนแล้ว เป็นชื่อ 40 เลขที่ 40 ธีรพงศ์นะครับผม มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนในระบบของห้อง Google Classroom ภายในวันนี้ แต่มันก็อาจจะเปลี่ยนหลังจากนี้ไม่นานนะครับผม เหตุผลที่ทำไมจะต้องทำให้เป็นตามนี้ทุกคนเข้าใจไหมครับ ก็คือว่า 1 เมื่อเอาเลขที่มาไว้ข้างหน้า เวลาคุณครูเช็คชื่อ เลขที่ในระบบมันจะรันต่อกัน1ถึง100มันจะง่ายมากๆ ส่วน 2 ที่ต้องมีชื่อภาษาอังกฤษและภาษาไทยเพราะว่า Google Classroom ของ 1 คนจะต้องใช้ในห้องเรียนของวิชาที่เป็นครูไทยและครูต่างชาติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเห็นใจทั้งครูไทยและครูต่างชาติเนาะนะครับผมนี่ก็คือวิธีการเปลี่ยนชื่อใน Gmail ของเราในวันนี้นะครับผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ทันนะครับผมเราไปที่ไหนเอ่ยเราไปที่ Gmail นะครับผมตึ้งนะครับเรามาที่ Gmail นะครับอันนี้เรามาที่ Gmail แล้วเราคลิกที่ตรงนี้นะครับผมที่ตรงนี้ตึ้งแล้วเราก็คลิกที่การจัดการ Google บัญชี Google ตึ้งแล้วเราก็เลือกอันที่ 2 ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับตัวนี้ตึ้งแล้วเราก็นี่นะครับเราเลือกตัวนี้นะแล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ตึ้งเป็นเลขที่ชื่อไทยแล้วก็นามสกุลเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็เซฟนะครับผมโอเคง่ายมากๆเลยขอให้ทุกคนนำไปใช้แล้วก็เปลี่ยนกันด้วยให้เร็วที่สุดเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่คุณครูประจำวิชานะครับขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดแล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกคน stay safe นะครับบ๊ายบาย